เทศบาลนครแม่สอดมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยชุมชนร่วมแรงค่ะ ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัย โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่อยู่อาศัยของประชาชนในชุมชนร่วมแรง เขตเทศบาลนครแม่สอด เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านต้นเพลิง และลุกลามไปบริเวณบ้านข้างเคียง ทำให้มีบ้านเรือนที่เสียหายจำนวนทั้งสิ้น สี่หลังคาเรือน คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด จึงได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัย ตามอำนาจหน้าที่ของทางเทศบาลนครแม่สอด โดยมีการพิจารณาให้การอนุมัติโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนางจิน ฟั่นปัน อายุ แปดสิบสี่ ปี ได้รับความช่วยเหลือค่าวัสดุซ่อมแซม หรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยประจำ ค่าจัดหาสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น และค่าเครื่องนุ่งห่มรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่น บาท นายยงยุทธ ศิลพร อายุ หกสิบสาม ปี ได้รับความช่วยเหลือค่าวัสดุซ่อมแซมหรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยประจำ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสามพัน บาท นายพยนต์ยศแก้ว อายุ ห้าสิบสาม ปี ได้รับความช่วยเหลือค่าวัสดุซ่อมแซมหรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยประจำ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสามพัน บาท และนางประภาสี คุยชูชีพ อายุ หกสิบสาม ปี ได้รับความช่วยเหลือค่าวัสดุซ่อมแซม หรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยประจำ รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท
ฐานะผู้ประสบภัยนะคะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้เนาะ แล้วก็ ทุกคนก็ต่างก็ จัดการกับตัวเองซ่อมบ้านซ่อมเรือนอะไรบางคนก็ไปยืมเงินเข้ามาซ่อมอะไรบ้างเนี่ย แต่แล้วตอนนี้ทางท่านนายกก็มี มี แจกเช็คแจกอะไรก็เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจให้ถึงแม้มันไม่หมด เนาะเราก็ดีใจที่ท่านไม่ละเลย ประชาชน ก็ขอ เอ่อเป็นตัวแทนของทุกคนขอขอบพระคุณท่านนายกแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือ เอ่อ ในในงานครั้งนี้นะคะทำให้รู้สึกอบอุ่นค่ะ ค่ะขอบขอบพระคุณมากค่ะ
กลับบ้านนะว่ามีอะไรก็เดี๋ยว